ราศีธนู พระจันทร์เต็มดวง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีคุณคนที่รัก พระจันทร์เต็มดวงของชาวราศีธนู จะมาถึงใน ยี่สิบสาม พฤษภาคม คลื่นแห่งการผจญภัย ความสนุกสนานและการเล่น ไม่ค่อยมีพระจันทร์เต็มดวง ที่กระตุ้นให้เราแสวงหาความสุข ไม่จริงจังกับเรื่องต่างๆมากนัก และจำไว้ว่า ชีวิตคือประสบการณ์อันยาวนานของทุกอารมณ์ ภายใต้พระจันทร์เต็มดวงของชาวราศีธนู เรามีแนวโน้มที่จะพบว่าการเปิดรับความคิดที่อุดมสมบูรณ์ และมองโลกในแง่ดีได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนเราอาจเคยเห็นประตูที่ปิด หรือสิ่งกีดขวางบนเส้นทาง พระจันทร์เต็มดวงนี้ส่องสว่าง ทำให้เรามองเห็นหนทางใหม่ๆข้างหน้า เพื่อควบคุมพลังของพระจันทร์เต็มดวงนี้ ความกตัญญูกตเวที จึงเป็นกุญแจสำคัญของเรา ยิ่งเราให้ความสำคัญกับของขวัญและความอุดมสมบูรณ์รอบตัวเรามากเท่าไหร่ เราก็สามารถเฉลิมฉลองจุดที่เราอยู่ทุกวันนี้ และรู้สึกสงบสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันได้มากเท่านั้น เราจะรู้สึกได้ถึงประโยชน์มากขึ้น จากพระจันทร์เต็มดวงนี้ พระจันทร์เต็มดวงของชาวราศีธนู และทำให้ความตั้งใจของเรามีความสุข ใช้พระจันทร์เต็มดวงนี้เป็นเครื่องเตือนใจ ให้แสวงหาความสุข เฉลิมฉลองทุกสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี และนำการผจญภัย ความสนุกสนานมาสู่ชีวิตของคุณ ค้นหาวิธีที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น และนำความสนุกสนานมาสู่ชีวิตของคุณ การลองสิ่งใหม่ๆ การพบปะกับเพื่อนฝูงที่ทำให้คุณรู้สึกดี การทำบางสิ่งที่จุดประกายความหลงใหล และการจำไว้ว่าชีวิตไม่ใช่การทำงานหนักทั้งหมด เป็นวิธีที่ดีในการปรับตัวให้เข้ากับพลังงานนี้ การปลดปล่อยความละอายในการสร้างความสุขให้กับความตั้งใจของเรา ก็ช่วยได้เช่นกัน บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าการทำงานหนักเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้รู้สึกมีประสิทธิผล หรือว่าเรากำลังสร้างความแตกต่าง แต่บางครั้งความแตกต่างที่ดีที่สุด ที่เราสามารถสร้างให้กับชีวิตของเรา และชีวิตผู้อื่นได้ คือการอยู่ในความสุขของเรา และแสวงหาความสุขของเราเอง ดูว่าคุณสามารถใช้พลังของพระจันทร์เต็มดวง เพื่อให้ความสำคัญกับความสุขเป็นอันดับแรกได้หรือไม่ และดูว่าสิ่งนั้นเริ่มพัฒนาและเปลี่ยนชีวิตของคุณไปในทิศทางใหม่ได้อย่างไร สัญลักษณ์สาเบียน พระจันทร์เต็มดวงของราศีธนู สัญลักษณ์สาเบียนสำหรับพระจันทร์เต็มดวงนี้ คือเด็กน้อยหัดเดิน เรามักคิดว่าเด็กที่หัดเดินนั้นช้าและเงอะงะ แม้สิ่งนี้อาจเป็นเรื่องจริง แต่จริงๆแล้วมันเป็นความกล้าหาญ เด็กๆต้องมีความมุ่งมั่น พวกเขาต้องเชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขาต้องรู้ว่าพวกเขาทำได้ แม้ว่าพวกเขาจะยังจัดการมันไม่ได้ก็ตาม เด็กที่หัดเดิน คือคนที่มุ่งมั่น กล้าหาญ และกล้าหาญ ซึ่งพร้อมจะก้าวไปสู่ภูมิประเทศใหม่ และไม่ยอมแพ้จนกว่าพวกเขาจะถูกต้อง บางทีอาจมีบางอย่างในชีวิตของคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเด็กทารกที่เพิ่งก้าวแรก บางทีอาจมีสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังคลำหาอยู่ โดยไม่แน่ใจว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องจริงๆไหม พระจันทร์เต็มดวงนี้ สนับสนุนให้เราดำเนินการต่อไป มันสนับสนุนให้เราค้นหาความกล้าหาญ ความกล้าหาญที่จะก้าวไป ลองสิ่งใหม่ๆ และท้าทายสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเราเอง เราอาจใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการคลาน แต่ตอนนี้เป็นเวลาที่จะก้าวไปสู่วิวัฒนาการครั้งต่อไปของโชคชะตาของเรา พระจันทร์เต็มดวงของเดือนพฤษภาคม มอบการอัปเกรดให้กับเราทุกคน หากเราพร้อมที่จะก้าวกระโดด เราอาจพบว่าโอกาสเข้ามาหาเรา หรือบางทีบางสิ่งจากอดีต ก็มาถึงจุดสุดยอดในที่สุด มีโชคสากลอยู่บ้าง ส่งสัญญาณเพื่อขยายความตั้งใจของเรา พระจันทร์เต็มดวงของราศีธนู และโลกแห่งความฝัน ดาวเนปจูน ดาวเคราะห์แห่งความฝัน เปิดใช้งานภายใต้พระจันทร์เต็มดวงนี้ ให้การสนับสนุนเราในการทำความฝันของเราให้เป็นจริง กล้าที่จะฝันใหญ่ กล้าที่จะไปให้สูงขึ้น และปล่อยให้แสงของพระจันทร์เต็มดวงนำทางคุณ ดาวเนปจูนยังเป็นดาวเคราะห์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นโครงการสร้างสรรค์ต่างๆ จะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษ เรายังอาจรู้สึกถึงพลังสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้น ทำให้เราคิดและรู้สึกแตกต่างกับโลกรอบตัวเรา เมื่อใดก็ตามที่พลังงานของดาวเนปจูนแข็งแกร่ง ก็มักจะเป็นวิธีของจักรวาล ในการเตือนให้เราเชื่อสัญชาตญาณของเรา สัญชาตญาณของเราสามารถเพิ่มขึ้นได้ภายใต้มนต์สะกดของเนปจูน ดังนั้นหากมีบางสิ่งที่คุณต้องการปิดประตู หรือออกจากชีวิตของคุณ โดยเฉพาะให้ฟังสัญชาตญาณของคุณ ดาวเนปจูนจะนำทางเราไปสู่จุดจบ และพลังด้านบวกของพระจันทร์เต็มดวง จะเป็นเครื่องรับประกันว่าประตูบานใหม่จะเปิดออก ทำงานร่วมกับพลังแห่งพระจันทร์เต็มดวงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความกตัญญู ความกตัญญู ความกตัญญูกตเวที หากคุณต้องการดื่มด่ำกับความสั่นสะเทือนอันมากมายของพระจันทร์เต็มดวง คุณต้องมีกรอบความคิดที่อุดมสมบูรณ์ และวิธีที่เร็วที่สุดในการทำเช่นนั้น คือการแสดงความกตัญญู การรู้สึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่คุณมี จะช่วยให้คุณสามารถยกระดับการสั่นสะเทือน และมองสิ่งต่างๆจากกรอบความคิดเชิงบวกมากขึ้น หากคุณกำลังเผชิญกับความยากลำบาก ลองดูว่าคุณจะสามารถหลุดพ้นจากความกลัวด้วยการหยุดพัก และหาเวลาเพื่อความบันเทิงได้หรือไม่ สร้างความสุขและความสุขให้กับความตั้งใจของคุณ แล้วดูว่าสิ่งนี้ช่วยเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้อย่างไร นอกจากนี้ยังมีพลังแห่งความกล้าหาญมอบให้ภายใต้พระจันทร์เต็มดวงของชาวราศีธนู เป็นกำลังใจให้เรายกระดับและก้าวไปสู่ขั้นตอนเช่นเดียวกับเด็กทารกที่กำลังหัดเดิน สิ่งต่างๆอาจรู้สึกน่ากลัวและไม่แน่นอนในตอนแรก แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะค้นพบหนทางข้างหน้า พระจันทร์เต็มดวงเป็นจุดดีของเดือนในการปิด และจุดสุดยอดของบางสิ่ง ดาวเนปจูนจะนำทางเราให้เชื่อสัญชาตญาณของเรา เราอาจไม่มีข้อเท็จจริงทั้งหมด แต่เราไม่ต้องการมัน เมื่อดาวเนปจูนเข้ามาเกี่ยวข้อง เราเพียงแค่ต้องเชื่อเสียงภายในของเรา รักเสมอ